ป๊าป๊าแม่ ป๊าป๋าไปทำงาน เครื่องจักรมากมายเหลียวขวาแลซ้ายวุ่นวายเต็มที่ปะป๋าสั่งงานลูกน้องเสร็จแล้วก็ต้องประชุมห้องนี้ อย่ามองลูกปัด อุ้ยใครอ่ะอืมใคร นายอายอืมอาย อืมอาย อ่ารีบเดิน วับ โอ้จอมยุทธโอ้ยจอมยุทธโอ้ยจอมยุทธโอ้ยจอมยุทธ ฮึบ รีบเดินบอกโอ้ยประยันขากล้องไป กัดเกี่ยวกัดเกี่ยว อืมอายอายรีบเดินบอกแม่น้อง โอ้อบอบ โอ้ย เป็นไหนเจ้าว่า จอมยุทธเพชรนะคะ น้ำตกใจจัดรีบมาไวๆ ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  อย่าแคะนะ อย่าแค่นะอย่าแค่ผมอย่าแค่ผมอย่าแค่ผม หอม นอนนอน อืม นอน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  ของผมข่อยค่ะข่อยมัดไว้ไว้เขามาดึงข่อยเบิด ลูกปัดไม่ใช่ลูกอมไม่ใช่ขนม น้องกินไม่ได้แล้วหยิบลูกปัดคืนมา น้องยังมองหน้าเหมือนไม่เข้าใจ เออ อ่านหนังสือ หนูยิ้มใส่กล้องยัง โอ้ยนั่น โอ้ยมีคนเล่นกล้องค่อย ไว้ไว้สลัด เป็นไหนเจ้าวะ ไว้คืออย่างไร
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อืมป๊าป๊า
โอ้ป๊าป๊าโอ้ขอโทษ ยายขอโทษนั่งอันนี้นั่งหนังสือตัวเอง